รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อร่อยมาก
หลังจากมาเที่ยวชมธรรมชาติกินเผือกต้มมันต้มที่เกาะลันอยู่อยู่หลายวัน วันนี้ก็ได้เวลาที่ตุนจะเดินทางกลับไปที่สวรรค์ของนักกินที่เมืองไทเปกันแล้วค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าบ้านที่แสนดีอย่างคุณลามูรันมากๆเลย ที่แนะนำให้ตุนได้รู้จักกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่งดงามของชาวเตา รวมไปถึงอาหารและวัฒนธรรมการกินที่สอดรับกับธรรมชาติแล้วก็ภูมิอากาศที่แปรปรวนได้อย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ
Thank you.
Thank you.
Ayoi, ayoi, ayoi.
Ayoy.
Thank you for having me.
Bye bye.
Thank you. Uh, please come.
Yeah, wish you next time you come.
Thank you. Please come to Bangkok. Yeah.
Yeah, I will. I certainly will.
Okay. Mikunan.
Yeah, Mikunan.
<laughs>
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
หลังจากนั่งเรือ สาม ชั่วโมงกลับมาถึงที่เมืองไถตงนะคะ เราก็ต้องนั่งรถไฟกันไปอีกต่อนึงค่ะ ออกจากเกาะประมาณ สิบโมงเช้า มาถึงที่สถานีรถไฟเมืองไถตงก็ได้เวลาอาหารเที่ยงพอดีเลย ร้านขายอาหารก็เลยดูคึกคักอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
หิวมากเลยตอนนี้ที่สถานีรถไฟที่เมืองไถตงนะคะ ตุนกำลังรอจะนั่งรถไฟกลับไปไทเป ก็ตรงนี้มีร้านอาหารอยู่ให้เลือกอยู่หนึ่งร้าน <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะมีเป็นเหมือน food court แล้วก็มีแม่ค้าขายข้าวแกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ที่นี่เขาก็มีร้านหนึ่งที่ขายตั้งแต่ข้าวเครื่องดื่ม แล้วก็พวกขนม คนมาต่อคิวซื้อกันเยอะมาก แล้วก็เขาก็จะเอาไปนั่งทานตรงที่นั่งรอรถไฟ พวกข้าวน่าทานมาก อยู่นี่ชี้เอาอย่างเดียวอยากทานอะไรก็ชี้เอา ไปนั่งทานค่ะที่นั่งทาน ข้าวกล่องเขาดูดีมาก คิดเป็นเงินไทยประมาณเก้าสิบบาทนะคะ มีสะโพกไก่วางอยู่บนข้าว ข้าวเป็นข้าวแบบข้าวเหนียวเหนียว เม็ดใหญ่ๆเหมือนข้าว ข้าวญี่ปุ่นข้าวที่เขาไปทำซูชินะคะ มีเต้าหู้ เหมือนแบบเต้าหู้พะโล้ มีเหมือนไส้กรอก มีหมูแดงเหมือนหมูแดงแล้วเราเลยหมูแดงหนึ่งชิ้น ไข่ต้มครึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งลูก แล้วก็มีผักมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วงผัดเหมือนผัดใส่น้ำมันงา แล้วก็มีผักลวกเหมือนผักกวางตุ้ง เป็นอาหารจานเดียวเป็นข้าวกล่องที่ คุณภาพมาก
คนไต้หวันเรียกข้าวกล่องแบบนี้ว่าปิ่นตัง ซึ่งแผลงมาจากคำว่าเบนโตะในภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าพวกเขาได้รับอิทธิพลการจัดข้าวกล่องที่มีกับข้าวหลายๆอย่างแบบนี้มาจากชาวญี่ปุ่น ถือเป็นอาหารจานด่วนยอดนิยมของชาวไต้หวัน เพราะว่าซื้อง่ายมีขายอยู่ทุกที่โดยเฉพาะตามสถานีรถไฟที่ผู้คนมักจะไม่มีเวลากันมากนักค่ะ น่าจะคล้ายๆกับข้าวกล่องราดกะเพราไข่ดาวของบ้านเรา ที่ต่างก็คือข้าวกล่องที่นี่จะไม่ใช้กล่องโฟม แต่เขาเลือกใช้กล่องกระดาษรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนค่ะ พอทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อค่ะ ครั้งนี้นะคะ ตูนก็เลือกเดินทางตอนกลางวัน เพื่อที่จะได้ชมวิวที่สวยงามสองข้างทางแบบนี้ไปด้วย ซึ่งถ้าไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้ ตูนก็คงไม่เชื่อนะคะว่าไต้หวันจะเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว แล้วก็ทำกสิกรรมกันมากมายขนาดนี้ เพราะจำได้ว่ารู้จักชื่อไต้หวันครั้งแรกตอนเด็กๆเนี่ยจากบรรดาของเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ประทับตา Made in ไต้หวัน ก็เลยทำให้จินตนาการไปว่าไต้หวันน่าจะเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งพืชที่ปลูกกันมากในไต้หวันนะคะ ก็คือข้าว รองลงมาก็คือมันเทศ อ้อย แล้วก็สินค้าส่งออกที่ขึ้นชื่ออย่างสับปะรดค่ะ นั่งชมวิวสวยๆเพลินๆไปสักพัก พอเห็นมีพนักงานเข็นข้าวกล่องมาขาย คุณก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ในที่สุดก็ได้ทานข้าวบนรถ ไฟนะคะ นั่งหิวมาก ขาไปไม่ได้ทานในรถไฟเพราะว่า ไปกลางคืน ไม่มีใครเอาอะไรมาขาย นี่ ทิชชู่เหมือนบ้านเราเลยทิชชู่สีชมพู แต่ที่ตูนชอบมากเลยคือกล่องนี่นะคะ กล่องข้าวที่เขาขายบนรถไฟกล่องนี้เนี่ยหกสิบบาท อ่ากล่องมีรูปรถไฟด้วย แล้วเป็นกล่องแบบกล่องกระดาษ ปิดสนิทแบบมุมนี้ไม่มีไหลออกมาเหมือนกล่องโฟมบ้านเรา และที่สำคัญให้ดูนี่ เอามารีไซเคิลได้ด้วยนะคะ ดีต่อสิ่งแวดล้อม ข้างนอกยัง ผ่านกระบวนการความคิด มากมายขนาดนี้ดูข้างใน โอ้ เหมือนหมูเหมือนหมูพะโล้นะคะ แล้วก็ทานกับพวกผักดองมีอ่ะให้ดูหมูก่อนนี่หมูพะโล้ กลิ่นอ่ะใช่เลยอ่ะกลิ่นพะโล้เลย ทานข้าวเสร็จก็เดินไปดื่มน้ำที่เขามีไว้ให้บริการฟรีแก่ผู้โดยสารค่ะ มาถึงเมืองไทเปประมาณสองทุ่ม ตรงกับช่วงเวลาเร่งด่วนพอดีเลย บรรยากาศภายในสถานีก็เลยคึกคักอย่างที่เห็น ที่พักของตูนคืนนี้นะคะ เป็นโฮสเทลในย่านต้าเต้าเฉิง ซึ่งเป็นย่านธุรกิจการค้าที่ทำให้เราสามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวก โดยเฉพาะพวกร้านอร่อยๆต่างๆ แหล่งของกินทั้งหลายนะคะ แต่เดินจากสถานีช่วงเหลียนไปกว่าจะถึงที่พักนี่ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
And this is M R T
Yes.
station.
Mm-hmm.
This is
Closest.
closer.
Oh, cool.
Very close. Okay.
Thank you. Thank you, Sue. Good night. <laughs> ใช่อ่ะ เดินไกลมากเมื่อกี้เดินมาจาก สถานีรถไฟไทเปนะคะ ถอดใจเลยแบบโอ้ยทำไมอยู่ไกลจัง แต่พอยิ่งเดินมาเรื่อยๆก็เห็นความเจริญนี้ ข้างๆนี่มีร้านค้าแสงสีเต็มไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่เขาบอกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ เดินไปนิดเดียว สิบ นาที ก็ถึงตลาดกลางคืน ที่แบบมีชื่อเสียงมากของไทเปนะคะ มีอาหารอร่อยๆให้ทานตลอดทั้งคืน ถามว่าปิดกี่โมงบอกไม่เคยปิด ชื่อนิงเซีย Night Market เดี๋ยวต้องไปลุยกัน ได้ฟังว่ามีของอร่อยอยู่ไม่ไกลแบบนี้ ความเหนื่อยก็หายไปหมดเลยค่ะ พักสักครู่เดียวนะคะ กลับมาช่วงหน้าเราจะไปเที่ยวตลาดกลางคืนกันค่ะ